ก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับ เจ็ดบาปเหมือนเดิมนะครับ กับศึก เคออส นะ ก็อาทิตย์นี้ก็เป็นอาทิตย์สุดท้ายแล้วนะครับ ที่ ศึก เคออส จะอยู่นะครับ ใครที่ยังไม่ได้ทำคะแนนหรือว่ายังไม่ได้ ไต่อันดับเนี่ยก็อย่าลืมไปลงกันด้วยนะครับ อาทิตย์นี้ก็สุดท้ายแล้วนะครับก็ น่าจะจบประมาณวันอาทิตย์นะครับ เริ่มไม่สิน่าจะไม่วันอาทิตย์ก็วันจันทร์บ่ายสองนะครับ ประมาณนั้นนะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ไต่อันดับนะครับผม อ่าคลิปนี้ก็ขออีกสักคลิปละกันนะครับ ก่อน เคออส จะไปนะก็ อ่าสรรหาทีมมาเล่นนะครับ ก็หวังว่าอ่าวันถัดๆไปเนี่ยมันจะยังเล่นได้อยู่นะครับผมนะครับ อ่าถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยเราไปดูทีมกันเลยดีกว่านะครับ ทีมที่เราจะใช้เนี่ยก็จะเป็นจอมาลิมารุเหมือนเดิมนะครับ เพิ่มเติมคือรอบนี้เนี่ยเราใช้นานาชิได้แล้วนะครับ ก็หวังว่าวันที่คลิปลงเนี่ยนานาชิจะยังใช้ได้นะ โอเค ถ้าเกิดยังไงก็ลองปรับเปลี่ยนกันดูนะครับ แต่ผมคิดว่า นานาชิน่าจะถ้าไม่เกิน สองพัน เนี่ยน่าจะใช้ได้นะครับ น่าจะปรับเป็น หนึ่งพันเก้าร้อย ไหม อ่ะนะ ผมก็จะเอาโดน่าเนี่ยมาเป็นตัวแท้งนะครับ หรือใคร ไม่มีก็ใส่นี่ก็ได้ครับ พวกตัวเนี่ย อ่าเผ่าไม่ระบุเนี่ยตัวละ ห้าร้อย ห้าร้อย เจ็ดร้อย เนี่ยใส่ได้หมดเลยนะ ใส่ได้เยอะด้วยนะครับ หรือจะใส่เป็นตัวอื่นเผ่าอื่นก็ได้ครับ ห้าร้อย เจ็ด ห้าร้อยถึงเก้าร้อย เนี่ย ใส่ได้ เอ้ย ห้าร้อยถึงแปดร้อย สิ ใส่ได้หมดเลยนะ ก็รอบนี้ผมจะลองทีมนี้ดูกันนะครับ ถ้าเกิดแพ้ก็ค่อยลองเปลี่ยนทีมใหม่นะครับ โดยอาหารเนี่ยผมจะกินเป็นต่อสู้นะ ก็อยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นสองพัน นะครับผม อ่า แล้วก็อันดับเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ ก็ถ้าเกิดใครไม่ซีเรียสกับเพชรมากเนี่ยก็ หนึ่งพันหกร้อย ก็ได้ครับ ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันหกร้อย ก็น่าจะน่าจะอยู่ตัวแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ของผม หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ก็อยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ได้ สามสิบ เพชรนะครับ ใครที่อ่า ไม่อยากอ่าเขาเรียกว่าไม่อยากปวดหัวกับอารีนาก็ประมาณนี้ก็ได้ครับ ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ อ่าถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยเราไปเริ่มตาแรกกันเลยดีกว่านะครับ วันนี้ก็หวังว่าจะไม่โม้ทีมนางฟ้า ว่าไง โอเค ได้เริ่มก่อนนะ เราก็จะอ่าโอ้ยสบายเลยเนี่ย ผมรอเขาไอ้นี่ได้เลยนะ อ่าตั้งท่าใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่ถอนบัฟผมนะอ่าก็นี่ไปก่อนนะครับ แล้วก็ทักทายนะ เอา Confusion เนี่ย ทักทายไปก่อน ทักทายที่อลิซาเบธนะ โดนหลบหลีกแน่นอนเลยเนี่ยลืมเช็คหลบหลีก โอเคไม่มี อ่าสบายเราแล้ว อ่า อุโกกะไนเด เปียง ฝั่งตรงข้ามแก้เกมยังไงครับ ล้าง buff ไหมล้าง buff โอ้โห <laughs> ขั้นสามมันไปไหนนะมันควรจะได้นะถ้าได้ขั้นสามเนี่ยคือตาหน้าเราเก็บอลิซาเบธได้เลยนะ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เราเก็บ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ อ่าลูเชลฝั่งตรงข้ามไปก่อนก็ได้นะ ก็ก็โอเคเหมือนกัน เอออีกาซื้อก็ไม่เข้าหรอกนะ อ่า มาตีมา เออ ก็ไม่เข้าหรอกยังไม่เข้า ยังถึกอยู่นะ ทำไงครับ เราก็ล้าง buff ไปก่อนนะทีหนึ่ง แล้วก็นี่เลยห้ามฮิวต่อ แล้วก็ซัดหน้ามาร์กาเร็ตไปเลยนะครับ เออโหรีเวลอ่ะ เลือดเต็มอ่ะ อ่าไปโอ้โหไม่ติดคีย์เลยมาร์กาเร็ต
苦痛を与えずに殺してやるよ。
อ่าต่อไป Swift Slash เชื่อ เบา เบาไปไหนล่ะครับหน้า จบแล้วนะอ่าตาหน้าอลิซาเบธเขาได้ฮิวแล้ว แต่ไม่เป็นไรได้ฮิวแค่รอบเดียวเราสู้ได้อยู่แล้วนะครับมาว่าไงการ์ดการ์ดทอนไม่ขึ้นเลยนะหลังๆเนี่ย อ่าล้างฮิวมาเอ้ยไม่ใช่ล้างตัดเลือดล้างฮิวอะไรล่ะ <laughs> เอออีกาอีกาซิ อีกาสเตเรือนะก็พยายามจะตีมากๆเลยผมลืมใส่ให้โดน่าสินะ อ่าเขาฮิวไปแล้วใช่ไหมเราก็นี่เลยนะก็ต่อเลยนะครับแล้วก็ stun ไปนะ ให้เขาเปลืองการ์ด buff เล่นไปนะครับเราก็ stun อลิซาเบธไปนะครับตัวตีแรงที่สุดของทีมนะ อ่ะ Swift Slash เชื่อ เรียบร้อยนะครับทีนี้ก็จะเหลืออลิซาเบธกับอ่าซาริเอลนะที่เป็น damage เอออุกุกันไหนเดหลับไปซะ โหการ์ดเยอะซะด้วยนี่ถ้าปล่อยให้ตีนี่คือโอ้โห ตัวล้าง buff มาเฉยแต่ไม่เป็นไรนะครับเราขอแค่ริมารุเรารอดเนี่ยก็ก็พอนะ ได้การล้าง buff ด้วยโหโชคดีไปไหนเนี่ยนะทำไมที่ผมลงมามันไม่เคยได้เลย เออยังถึกอยู่โดน่าผมก็ยังถึกอยู่ไงล่ะ เออว่าไง ไม่เข้านะติดไม่ติดคีด้วย อย่างนี้ทำไงครับตั้งทอนหนูเพิ่งเห็นว่ากัดจะมานะครับกับตาที่สองโอ้โหเจอตัวตึงเลยเนี่ยโอ้โห เจอใครไม่เจอ โอ้โห ผมไม่อยากเจอหน้ามันสุดสุดๆไปแล้วไอ้ตัวเนี้ยอ่าไม่เอาเรายังไม่ล้าง debuff นะครับเราจะ confusion ไปก่อนนะแล้วก็ตีไปก่อนนะครับ เรารอ Swift Slash ขั้นสามนะอย่างน้อยสองใบ ได้ไหมขอ Swift Slash สองใบได้ไหม เออตีหลบหลีกเป็นไงล่ะรู้รู้รู้ว่ากินหลบหลีกมา คือทีมนี้เนี่ยข้อเสียเดียวของอ่าทีมริมารุเลยเนี่ยคือมันแพ้นะครับอ่าดัดมือโตนะโอ้ขั้นสามดีมากดี โอ้ได้สองใบก็โอเคนะครับว่าไงฝั่งตรงข้ามอ่ะอ่า จิ้มมาเลยสิ โอ้โหมีมีล้าง buff ด้วยโอ้โหจบแล้วนะ เออก็เอาตัว ไม่มันต่อยแรงอย่างนั้นนะ แรงไปเปล่า เออ เรียบร้อยนะครับลาก่อนโดน่า ไม่ใช่โดน่ามาโทน่า เราก็นี่ไปก่อนนะครับแล้วก็ Swift Slash ใส่ดัตไปนะแล้วก็ น่าจะฆ่าได้อีกตัวหนึ่งผมเลือกไอ้นี่แล้วกันนะกาลานนะ อ่ะขอแรงกว่านี้ดัดขอแรง
苦痛を与えずに殺してやるよ。
เออ Swift Slash เชื่อ ครึ่งหลอด อืม น่าจะฆ่าใครไม่ได้เลยดูทรงแล้วนะ ดัดฝั่งตรงข้ามมันน่าจะแปลงร่างไหมแปลงร่างแหละดูทรง น่าจะ bye bye นะครับ ลาก่อนนะทีม เจอดัดมือโตทีไรแพ้ทุกทีเลยนะ ก็ถ้าเกิดไอ้สองตัวนี้รอดนะครับ อ่าชูนะกับ อ่า ริมารูรอดเนี่ย แต่คิดว่าคงไม่รอดหรอกนะ ดูจากทรงแล้วเนี่ย เออ ก็อยากต่อยผมมากๆเลย ต่อยมาก เออ ยังอยู่ ยังอยู่ ยังอยู่ดัด ฟื้นเลื่อน <laughs> ไม่ใช่ดัด ริมารู อ่ะ ว่ามา อ่ะ โอเค ยังได้อยู่นะครับ อ่า โห การ์ดรวมดีไปไหนนะ ฝั่งตรงข้ามอ่ะ อ่า จบแล้วนะครับ ฝั่งตรงข้ามเน็ตดับนะเรียกว่าชนะแบบ
勝負あったね。
งงๆนะครับ คิดว่าจะแพ้แล้วชนะพอฝั่งตรงข้ามเน็ตดับ โอเค ได้รอดตาย มา โอ้โห ตกใจนึกว่าเจอทีมอาร์เธอร์ อาร์เธอร์เคออส ไม่ใช่นะ เป็นทีม อ่า ผมว่าผมเล่นไอ้นี่ก่อนดีกว่านะ มันน่าจะตีแรงเอาเรื่องนะครับ อ่ะ Confusion ไปก่อนทีหนึ่ง แล้วก็ อาร์เธอร์ น่าจะเก็บไม่ได้แน่เลย ดูจากทรงแล้วเนี่ย
動かないでくださいね。
อ่า อุโกกะไนไปก่อนทีหนึ่ง แล้วว่าไงต่อ เออ ก็ห้ามฮิวนะครับ ฝั่งตรงข้ามมันน่า น่าจะตั้งทอนแหละ ดูจะโหการ์ด เยี่ยมเลยนะ มาว่าไงห้ามฮิวเหมือนกันฝั่งตรงข้ามนะครับ แล้วก็ตีมา เอ้ย แต่เรายังถึกอยู่เพื่อนเรา เราอะยังถึกอยู่ นะ ว่าไง แล้วก็รีบตี รีบใช้ไง รีบตี รีบใช้นะ อ่ะ ยิงปิ้วมาทีนึง ยิงปิ้ว เออ ยิงปิ้วมาเลย อย่าคิดว่ากลัว กลัวที่ไหนล่ะ อ่ะ เราก็ล้างไปก่อนทีหนึ่งนะ ห้ามฮิว แล้วก็ อ่า Swift Slash เนี่ยไม่น่าตายแน่เลย แต่เราจะ Swift Slash ใส่หน้ามัน
堀部。
เออ เรียกว่ามันตายเมื่อไหร่นี่คือเจอกันนะ เออ ห้ามฮิวไปก่อน แล้วก็มา Swift Slash เชื่อ โอ้โห ไม่เข้าเลย ทำ damage หน่อยจอมาน โอ้ การ์ดดีนะครับ ได้ Swift Slash ขั้นสอง ว่าไง เออ วาตาชิวากามาโมรุ กาโมรุอ่ะ <laughs> เฉย มา ต่อยมา นี่ก็ไม่กลัวหรอกนะ เออ ตีเข้าไปเนี่ย มันไม่เห็น damage อ่ะ โอ้โห ตีอดทน เยี่ยม นะครับ ถึงแม้ว่าเองจะไม่รับเนี่ย แต่ตัวอื่นมันยังรับอยู่นะ ขอ อ่า แล้วเราก็ อันนี้ ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวตาหน้ามันยิงปิ้วมา เราไม่มีล้าง buff นะครับ เอานี่ แล้วก็ ตีไป แล้วก็ confusion นะครับ เออ อ่ะ ว่าไงฝั่งตรงข้ามอ่ะ ตาหน้าก็ค่อยเอาอันติยัดหน้ามันนะ
動かないでくださいね。
อ่าอุโกไกหน้าเดะ ลดเลือด ค่อยๆตอดนะครับ ค่อยๆตอด อ่า อันติมาแล้วการ์ดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่าใช้ได้อยู่นะ มา ยิงปิ้วมา ลบ buff เออ ขั้นสองลบ buff อ่ะ อืม ยิงปิ้ว แต่ว่าเกรด ulti ลด อ๋อ เอ้ย ลืมไปว่ามันล้าง buff ได้ โอ้โห จบแล้ว โอเค ไม่เป็นไรนะครับ เรายังได้อยู่นะ อ่า ตั้งท่าแล้วก็เอาใครออกก่อนดี เอาไว้นี่แหละนะ น่าจะเป็นปัญหาสุดละ ผมลืมว่ามันล้าง buff ได้นะ เออ ลืมไปได้ยังไง
苦痛を
โอ้ พอไม่ได้ใช้นานแล้วเราก็ลืมนะ อ่า โอเคนะ ตาหน้าคิดว่าไอ้มันไม่น่ารอดแล้วล่ะ ฮาจูริเนี่ย หรือ หรืออาจจะยังรอดอยู่นะครับ ยิงปิ้ววะล่ะ ยิงปิ้ว เออ ตีติดโดดทนไป มา เออ ห้ามฮิว เออ ห้ามฮิว แล้วไง ผมมาโทน่าผมไม่น่ารอดแล้วดูจาก เอ้ย รอด มาโทน่ารอด รอดเฉยนะ ทีนี้เราก็ อ่ะ ห้ามฮิว อันตินะครับ แล้วก็นักดาบแห่งสายลมนะครับ พังพร ถลาลม อ่ะ ห้ามฮิวไปก่อนนะ ห้ามฮิว ห้ามฮิว ทักทาย ทักทาย แล้วก็ไปกินซะ เมกิโด เออ ชิเนะ เรียบร้อยนะ ตัวน้ำมาคานไปแล้วหนึ่งนะครับ โห ด้านติเลย เออ พังพรถลาลมอ่ะ เรียบร้อย กระตุกนิดหน่อย นะ อันติ <laughs> ไม่ใช่อันติ อ่า เขาเรียกอะไรนะ อาวุธศักดิ์สิทธิ์เด้ง <laughs> ตีแรง โอ้โห ผมว่า ไอ้นี่แน่เลย ผมไม่น่ารอดแล้วล่ะ ไอ้มาโทน่าเนี่ย มันน่าจะโดนอันติ เฮ้ย รอด รอดแบบบูดวิด แต่อันนี้โดนซ้ำ เรียบร้อยนะครับ การ์ดเยอะด้วยนะ ดีแล้วเคลียร์การ์ดนะ อ่า ทีนี้เราก็ อ่า รีมารู้ว่ามันโดนไอ้นี่อยู่ ผมใช้ อ่า อันนี้แล้วกันนะ นานาชี เออ พังพรถลาลมไปทีหนึ่งเรียบร้อย เออ สเกียเรีย เอาเป็นว่ามันน่าจะนานอยู่นะ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอน อ่า ใกล้ๆจบแล้วกันนะครับ อ่ะ มาผมว่าน่าจะจบแล้วล่ะ จังหวะนี้นะ อ่ะ ดิ้นรนไปนะครับ แล้วก็ปิดฉากด้วยนานาชี เออ สเกียเรีย ไม่คิดว่าท่านี้จะผ่านตาย ขอดู cutscene หน่อยแล้วกัน นานๆจะเห็น มาตาที่สี่นะครับ เจอกับเฮล บอทด้วย ประสบการณ์การแพ้บอทนี่คือเยอะพอตัวนะ อ่า ประสบการณ์การแพ้บอทของผมนี่คือเยอะมาก ผมบอกเลย เก็บ Confusion ไว้ก่อนนะ แล้วก็ อ่า ฮิว เราให้ฝั่งตรงข้ามใช้ฮิวไปก่อนแล้วกันนะ เรา ดีปะ ไม่ ไม่แน่ใจผม ห้ามฮิวไปก่อนแล้วกันนะ ให้ฝั่งตรงข้ามใช้ฮิว ใช้ฮิวไปก่อน โอเค ได้ Swift Slash ขั้นสอง โอ้ ได้ห้ามฮิวอีก เยี่ยมนะครับ อันนี้เยี่ยมเลย อ่า ตีมาก็ไม่เข้าหรอกนะเลม อุโกเกไนเดกูดาไซเน่ เอ้ย ขั้นหนึ่งอยู่ขั้นหนึ่ง เอ้ย ผมก็ลืมไปว่ามันเป็นบอทแต่ ผมไม่รู้ดิบางทีบอทมันก็ฉลาดอะ นะ ผมก็ไม่แน่ใจว่าบางทีมันก็ฉลาดบางทีมันก็ไม่ได้ฉลาดขนาดนั้นนะครับ อ่ะ เราสตันไปก่อนทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ ค่อยๆต่อ damage อ่า heal ไปนะ แล้วก็ เอ่อ ผมว่า เอา เอาชูนะออกไป จากตีเลยก็ดีนะ อ่ะ ลาก่อนไหม โอเค ลาก่อน ที่ อ่ะ ลืมไปนะ ว่าค่าตัวหนึ่งเนี่ยคือเฮล เฮลมันได้ passive โอ้ อย่าใช้ อย่ามีการ์ดแช่แข็งนะ ถ้ามีนี่คือ โอ้จบแล้วนะชีวิตผมเนี่ย คือลิมารุไป ไปคุยกับลากมะม่วงแน่นอน อ่า โคไวเดสกะ ไม่เข้าหรอก ยัง ยัง ยังตีไม่แรงพอ เออ เคียวมา ตายปะ ตายเปล่า <laughs> หมายถึงลิมารุอะตายเปล่า ผมไม่ค่อยห่วงมาโทน่าหรอก เป็นห่วงตัวอื่นโห ขนาดนี้นี่คือ ตาหน้านี้น่าจะโดนยับนะครับ เราลาก เราลากใครสักคนไปลงหลุมกับเราด้วยนะฮะ แล้วก็ฮิวนะ ล้างบัฟก่อน ผมว่าตาหน้าริมารุไม่น่ารอด อ่า ชิเนะ
苦痛を与えずに殺してやる。
แล้วก็เอาเมอร์ลินไปลง ไปลง ไปลงนรกกับเรา เออ เรียบร้อยนะครับ ปล่อยนานไว้ไม่ดีนะ เดี๋ยวการ์ดอันนั้นขึ้น
オリベ。
คือถ้าจะสุ่ม ถ้าเกิดจะรวมการ์ดได้ดีขนาดนั้นนะนะ ฆ่ากันเถอะ ดูดิ รวมได้ ulti เลยอ่ะ คือผม ผมน่าจะไม่รอดแล้ว จะดูจากทรงเนี่ย ริมารุรอดไหมโอเค ดีมาก อ่า ผมไม่แน่ใจว่ามันยังเหลือ buff โอ้ย มาโทน่ายังเหลือ buff อยู่โคตร อ้าว ulti ฝั่งตรงข้ามล้าง buff ด้วยเหรอ แล้ว buff อันนั้นริมารุผมหายไปไหนอ่ะ
苦痛を与えずに殺してやる。
เฮ้ยริมารุตีผิดตัวแล้ว แล้ว buff ulti ริมารุผมมันโดนถอนไปไหนอ่ะ เออ
動かないでくださいね。
อ่ะดีมาก confusion เมื่อกี้เขา ulti มาใส่ผมใช่ไหม เข้าสู่ช่วงงงนะครับ
怖いですか？
ขออ่านอีกทีเพื่อความแน่ใจนะ
に殺してやるよ。
เอาเป็นว่างงไปก็ไม่ช่วยอะไรก็ ลาก่อนนะเฮล ลืมไปว่ามันมี <laughs> มันมีไอ้นั่นสีแดง
では予定通り。
เออ เดวายยนดา จำชื่อไม่ได้ <laughs> โอ้ จะตายกันแล้ว ด้านตีอีกรอบละ ถ้าริมารุผม อ่า ไม่ ไม่ไปเกิดใหม่ก่อนนะนะ ดีมากนะ บอทก็ยังคงเล็งมาโทน่า แค้น แค้นอะไรขนาดนั้นนะ
参る。
เรียบร้อยนะครับ เราก็ปิดฉากด้วยนานาชิเหมือนเดิมนะ
これではまだ真の勝利とは言えん。
มานะครับกับตาสุดท้ายกับเอสคาโนครับโจ๊กนะครับ สีเขียวซะด้วย โอ้โห เจอตัวตึงแล้วมามาร์ด้านตีละ อ่า มันน่าจะถอน buff ผมมาแต่ไม่เป็นไรนะ อย่างไรก็ให้ให้เขาเนี่ยมาถอนนะครับ แล้วก็อันนี้ไปนะ แล้วก็อันนี้ แล้วเดี๋ยวค่อยฆ่าเอสคานอตาหน้า ผมคิดว่าบอทน่าจะยังไม่ตั้งท่านะ ไม่ใช่บอทสิคนนี่ว่าเวน <laughs> ลืมตั้งท่าป่ะไหนตั้งท่านะ ลดป้องกัน เออ อดทนด้วยไง อดทนโชว์เลย เออ ไม่ตั้ง นี่มัน <laughs> หยามกันเกินไปแล้ว ขอเก็บเอ็ดคานอให้ได้ก่อน อ่ะ Swift Slash เลยแล้วกัน ไม่รู้เก็บได้ไหมนะครับ
堀部。
อ่ะ ไปอีกทีนึง อ่า Swift Slash เชื่อ
口の音 に殺してやるよ。
ขอหน่อย ขอเกินครึ่งหลอดอะ เฮือ โอ้โห ครึ่งหลอด ยังยืนได้อยู่นะ ยังยืนได้อยู่ ยังไม่ตายนะครับ ยังไม่ตาย ยังยืนได้อยู่ อ่า ถ้า Confusion เนี่ยมันลบอันไหนผมไม่แน่ใจเลย ลองไปก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าลบถูกอันก็ดีไป โอเค ลบถูกอันอยู่นะ อ่า ลาโกนนะ เอสคาโน ครับโจ๊ก Swift Slash เชื่อ เรียบร้อย มาโชว์ ไอ้โชว์ มาโชว์หน้าเราก็ยังตั้งท่าอยู่นะ สอง turn หรือสาม turn ทำไมมันนานอย่าง ถือว่าดีนะครับ เออ ไฮเปอร์เรตกกาวิตี เฮ้ย รอบนี้เขาตีเข้าแล้วมามาอ่ะ ไม่มีอะไรมากนะครับ ulti stun ไว้ก่อนนะ เดี๋ยวตั้งท่าแล้วจะเป็นเรื่องยุ่งนะครับ
死ね。
อ่า ชิเน่ ลาก่อนนะมามาอาวุธศักดิ์สิทธิ์ไม่เด้งที ยังไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม หรือ หรือไม่มี ผมไม่ได้เช็คด้วย มีไหมเนี่ย ไม่มี เอามี โอเค อ่า อยากเห็นมาโทหน้า cutscene ได้ไหม คือนานๆจะได้เอามาโชว์หน้ามาเล่นใน arena นะ ขอ cutscene สัก cutscene หนึ่ง
大地を全身で感じろ。
เออ เรียบร้อยนะครับ ได้ตามหวังนะ
大地の神のために。
อ่านะครับ ก็จบกันไปแล้วกับศึก เคออส ห้าตานะครับผมก็หวังว่าทุกคน อ่าจะเล่นแล้วก็อ่าไต่อันดับกันได้เรื่อยๆนะครับผมก็อย่างน้อยก็สัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่างน้อยก็ สามสิบ เพชรนะ ก็น่าจะกำลังดีนะครับ ใครที่ไต่เกินได้มากกว่านั้นก็ขอให้ไต่ขึ้นไปถึงอันดับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่า ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็อ่ามาประชาสัมพันธ์นิดนึงว่า เคออส เนี่ยจะไปแล้วนะครับ ยังไงก็อย่าลืมไปลงกันด้วยนะครับ เผื่อใครแบบอ่าดองดองไว้รอเล่นรอรอรอมีเวลาแล้วค่อยเล่น หรือว่ารอไต่ทีเดียวนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้นะครับ หวังว่าจะสนุกกันนะครับสำหรับอ่าราชา ราชาอะไรล่ะจอมมารนะครับ เรียกว่ามา จอมมารเนี่ยคืออยู่ทุกคลิปในศึก เคออส ในช่องผมเลยนะ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ หวังว่าทุกคนจะสนุกกันนะ พูดซ้ำอีกละ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ